ป๊าดก่อนกลับพี่น้อง เบิ้งสิครับ
โอ้ย
เห็ดปวกอีหยังเนาะสาวเปีย
เห็ดปวกจิกแล้วสาวเปียว่าออนซอน
ค่อยๆเด้ออยากได้สักห้าดอกนะสิบดอกนะเว้ยสาวเปียเนาะ
โอ้ยวันนั้นที่สาวเปียเก็บไปเห็ดปวก
อุ้ยดอกนี้งามมากเนาะ
ดอกหนาขนาด
อุ้ยดอกนี้ยิ่งสวยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูดอก
ที่ราคาเพิ่น
คิดถึงตอนเก็บหลายๆเนาะสาวเปีย
ค่ะโอ้ยนั่งส่องแบบนี้นี่
ดอกแบบใหญ่เลยเด้อ เอาอีหยังละสาวเปีย
อหย่างก็คือมีดอกเดียวมันนี่
ป้าและดอกแบบงามเด้อเห็ดบดดินพี่น้อง
โอ้ย
มีเห็ดแดงหนาด้วยนี่
ออกด้วยกันเลยค่ะ ป้าดอก
เอา
ดอกกำลังงามเลยนี่
หนาดอก ดอกงามขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะโอ้ยดอกกำลังพอดีแซ่บด้วยนี่
ขาแบบอ้วนเลยเนาะ
ค่ะ
ขาแบบอ้วนเลยเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าล่อหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้มาหาเห็ดครับเห็ดก็ไม่มีด้วยก็เลยถือโอกาสหยุดพักผ่อนไปในตัวด้วยครับทุกคน วันก่อนบ่าวไทยกับสาวเปียมาได้เห็ดไม่พอยี่สิบดอกครับเลยได้เอาไปทำคลิปแกงลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน รวมกับเห็ดที่เก็บไว้หลายวันแล้วก็สาวเปียล้างไว้เอาไว้แกงก็เลยได้เอามาแกงรวมกันเลยครับเมื่อวาน ก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะหมานมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคน เห็ดก็ห่างมากเลย ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานหรือเปล่า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าแล้วหาเห็ดคือเก่าครับ เมื่อวานก็ถือว่าหยุดพักผ่อนเนาะ
ค่ะ
เห็ดก่อแดงครับดอกแรกแหกหมาน
ดอกนี้สวยนะคะแต่โดนแมลงกิน
เมื่อวานน่าจะพอดีเนาะ สองดอกนี้ครับจุ่มๆเลยพอดีงามเลยครับ ขาแบบอ้วนเลยเด้อ อีกดอกนึงครับ ตอนนี้งามบ่
ดอกนี้ยังงามอยู่แต่ว่าโดนแมลงกิน
โอ้ใบไม้บางเด้อขึ้นมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวเปียจบก่อน บอ
ป๊าดบึงขา
เป็นหมวกกันน็อกเลย
อุ้ยงามพอดีเลยเนาะ
ค่ะ
ไปครับ เห็ดน้ำฝนบ่สาวเปีย
ค่ะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
ดอกพอดีกินอยู่บ่นี่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ พอได้กิน
บอกเมนูพี่น้องหน่อย
เอาไปซุปค่ะ ซุปเหมือนเห็ดโบดขอนเนาะ
ทำเหมือนเห็ดบดขอนเห็ดขอนขาวเนาะ
ดอกอ่อนๆแบบนี้เนี่ย แกงแซ่บมากเลยนะคะ เคี้ยวกรุบๆดี
แต่ที่บ่าวไทยกับสาวเปียเคยเก็บนี่ไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรอะดอกจูมๆเลยเนาะ
ดอกซุป ดอกซุป ไอ้ดอกที่สาวเปียกับบาวไทยเก็บ ดอกอ่อนแบบนั้นก็แกงได้ค่ะ ซุปได้เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบค่ะ
รอบนั้นสาวเปียก็เอาไปแกงอยู่เนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งหน้าห่อครับ คือมีดอกเดียวเนาะสาวเปีย เห็ดขาวดินดอกหนึ่งครับ ดอกจูมพอดีงามเลย ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดก่อแดง เมื่อกี้บ่าวไทยกับสาวเปียขับรถผ่านไปแล้วที่สาวเปียเห็น ขาแบบอ้วนเลยเนาะ
ค่ะ
ดอกหนึ่งครับเห็ดแดงเล็ก ผึ้งดำครับ ดอกแรกของวัน
โอ้ย ดอกกำลังพอดีแซ่บเด้อนี่
ดอกหนึ่งครับ ขาคือยาวแท้เนาะ ป๊อดเห็ดแดงหนา ดอกงามขนาดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดแป้งครับ ดอกหนึ่ง เอา
อืม
คือมีเห็ดแดงหนาด้วยนี่
ออกด้วยกันเลยค่ะ ป๊าดดอก
เอา
ดอกกำลังงามเลยนี่
โอ้ยดอกงามขนาดเลย อีกดอกนึงครับตอนแรกบ่าวไทยเห็นจะเห็ดแป้งเด้อพี่น้อง ดอกนึงครับ เบิ่งเห็ดแดงหนาดอกนี้เด้อพี่น้อง ดอกเป็นสีเขียวเลยครับ
ยังไม่ออกสีค่ะ
แดงหนาเนาะ
ค่ะ ป๊าด
มีอีกดอกนึงด้วยครับ อืมดอกนี้ค่อยออกสีเหมือนตรงเมื่อกี้แหละที่เก็บเนาะสาวเปีย
ค่ะ อู้ นั่นดอกหนึ่ง
ถ้าอยู่ใต้ใบไม้ก็จะสีก็จะแบบไม่ออกสีเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามมานี่
เบิ้งที่ละครับนี่ ปาดขาแบบอ้วนเลยเด้อพี่น้องครับดอกนี้
ป๊าด
ปาดเบิ่งขาเพื่อน
ดอกแบบหนาเลยค่ะ
ดอกหนึ่งครับเห็ดแป้ง เห็ดแดงหนาครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงกแดง บานด้วย ผึ้งดำครับ ผึ้งขาลายครับ ดอกแรกของวันเนาะ
ค่ะ
ดอกงามมาก เอาอีหยังละสาวเปีย
อหย่างก็คือมีดอกเดียวมันนี่
ป้าและดอกแบบงามเด้อเห็ดบดดินพี่น้อง
โอ้ยแนวไหนเนาะ
ไม่ใช่จะได้เป็นบ้าบ่เนาะ
ออกด้วยกันกับเห็ดน้ำฝนค่ะ
ออกด้วยกันกับเห็ดโป่งน้ำฝนเลยพี่น้อง นี่เห็ดน้ำฝนมันมีนี่ดอกงามนะสาวเปีย
ค่ะแต่ว่าขาเขากินไม่ได้เนาะมันเหนียว
ต้องตัดขาออกเนาะ
ต้องตัดออกเอาแต่ดอกค่ะไปแกงไปซุป พอดีแซ่บที่ละนี่ แกงเคี้ยวกรุบ
ขาก็ยาวเหมือนเห็ดปวกเลยเนาะ
ๆค่ะ นี่
เอาเห็ดบดดินจักยังไงสาวเปีย
โอ้อ่อนสอนเด้
เห็ดแดงกับเห็ดผึ้งดำครับ ปาดขา งามขนาดเลย นี่เห็ดผึ้งดำ โอ้ยขาแบบยาวเลยครับ ออกแบบนอนๆเลยเนาะ
ค่ะ
สองดอก กอแดงดอกหนึ่งครับ ดอกแบบใหญ่เลยเด้อ โดนแมลงกิน เห็ดผึ้งข้าวคำเด้อพี่น้องครับ มันจะดอกสวยๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
จะดอกจุ่มๆงามๆเลยเอามานี่เด้อนี่ นี่นี่ อุ้ยดอกนี้งามมากเนาะ
ดอกหนาขนาด
กี่ดอกอะสาวเปียสามสี่ดอกเนาะ
สี่ดอกค่ะ
ตอนแรกบ่าวไทยเห็นสองดอกสาวเปียก็มาเจออีกสองดอก งามขนาดเลยพี่น้องไหนเนาะ
นี่
โอ้เนาะ เตงเป็นคนเห็นแท้ๆมันจะมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะสาวเปีย
ค่ะแต่ออกแต่ตรงนี้เนาะ
ออกอยู่ที่เดียวบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปดูทุกที่อยู่เนาะ
นี่มาฝั่งนี้เด้อเอาใบไม้ออกเลย
พอดีงามเลยครับ ดูดอกนี้ยิ่งสวยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูดอกที่สาวเปียเจอดอกแรกเด้อพี่น้อง งามขนาดครับบึ้งที่ละครับ อุ้ยเหมือนหมวกกันน็อกจุ่มๆเลยครับ
ที่ราคาเพิ่น
คิดถึงตอนเก็บหลายๆเนาะสาวเปีย
ค่ะโอ้ยนั่งส่องแบบนี้นี่ไม่ได้ไปไหนนั่งมองหามองหาเลยค่ะแต่ก่อน
เมื่อกี้บ่าวไทย มัวแต่ตามหาเห็ดผึ้งข้าวอยู่ครับมีแค่สี่ดอกครับทุกคน หาทั่วแล้วไม่มีออกก็ออกอยู่ที่เดียว สาวเปียว่าเจอเห็ดผึ้งดำ ไม่รู้ว่าเจอกี่ดอกนะครับ ใส่ละสาวเปียกี่ดอก
สามดอกค่ะ
สามบ่
สามแต่ว่าดอกยังไม่ใหญ่เนาะแต่เราจะเก็บเลยแหละนี่
เก็บเลยแล้วไม่นั้นไม่มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อีกอย่างอยู่ข้างทางด้วย
โอ้ย
ดอกพอดีคำเนาะ
ค่ะ
ดอกละคำเลย ดอกนี้ค่อยใหญ่หน่อย เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็ จะหาพาพ่อแม่พี่น้องหาเห็ดอีกแป๊บหนึ่งครับทุกคน ได้เห็ดนิดเดียวเนาะสาวเปีย พอได้คลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน นะ โอ้แต่เห็ดมีแต่งามๆเนาะ
ได้ ค่ะได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วเนาะ
ก่อแดงผึ้งดำผึ้งข้าวไปครับ เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียพาพ่อแม่พี่น้องล้ออีกคราวนึงเดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะ เลาะลงไปข้างล่างไปหาที่ปิดคลิปแล้วครับ ผึ้งดำครับ
โอ้มีหอดตัวกำลังจะมากินบ่นี่นี่
ป๊าดก่อนกลับพี่น้องเบิ้งที่ครับ
โอ้ย
เห็ดปวกอีหยังเนาะสาวเปีย
เห็ดปวกจิกแล้วสาวเปียว่า
ค่อยๆเด้อสาวเปียเด้อ
ขออนุญาตขุด <laughs> ป๊าดเป็นแนวไหนละแนวนี่
รีบเก็บไม่ได้เด้อพี่น้องเห็ดปวก
ป๊าดเบิ่งขาติล่ะ
ไหน ป๊าด รีบเก็บไม่ได้เด้อมีสาวเปียก็บางบางเล็กๆเอาสู้เขาสาวเปียเอาขึ้นมาให้หมด
มือจกเลยแล้ว
โชว์ความอลังการให้พี่น้องดูว่ามันงามขนาดไหน ใจเย็นใจเย็น
เปิ
ป๊าด
ด ดอกเดียว
อุ้ย
อ่อนซอน
อยากได้สักห้าดอกนะสิบดอกนะเว้ยสาวเปียเนาะ
โอ้ยวันนั้นที่สาวเปียเก็บไปเห็ดปวกตาบสองดอกตำน้ำพริกแซ่บขนาดเด้กินกับข้าวสวย
โอ้ย
โอ้ ยอ่อนซอนเด้ป่ะนี่ อ๋อเด็ดขาวดินดอกนี้คือหนาแท้เนาะ แบบงามเลยเด้อนี่
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็จะเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมาของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ หมาอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะไม่ได้คลิปด้วยซ้ำครับ ยอดได้ยอดหมาของบ่าวไทยวันนี้ก็จะเป็นเห็ดปวกนะครับดอกหนึ่ง โอ้ยออนตอนดอกเห็ดปวกมากพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกงามๆดอกนี่แบบอู้ยดูขาเบิ่งเบิ่งขาที่ละครับ ขาอย่างยาวและใหญ่ด้วยนะครับไม่ได้ขาเล็กนะครับ อุ้ยทำไมไม่เจอสักสิบดอกเนาะเห็ดก่อก็ได้ประมาณสามสี่ดอกเนี่ยนะครับหรือว่าหรือว่าเกินอยู่
โอ้ได้เกินห้าหกอยู่แล้ว
เกิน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  ห้าหกดอกอยู่หรอกแล้วก็ได้เห็ดบดดินครับเห็ดบดดินก็เห็ดผีบ้าครับทุกคน
<laughs> ออกดอกเดียวจะออกแนวไหน
เช็คออกมายังไง
ออกให้สา
และสวยด้วยนะ
ออกให้สาวเปียเป็นบารอหาอยู่
แล้วก็เห็ดผึ้งข้าวคำครับผมได้สามสี่ดอกแล้วก็เห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็อ่าเป็นเห็ดขาวครับผมเห็ดแดงเล็กเห็ดแดงหนาเห็ดแดงหนาก็ได้มีแต่ดอกสวยๆครับผมดอกบานก็จะเป็นบานแข็งๆครับเห็ดปวกเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง
แดงนะ
คือมีดอกเดียวเนาะดูดิล่ะเบิ่งดิล่ะครับ สักห้าดอกสิบดอกนะ
ขามักยาวเลยเด้อนี่
วันนี้ก็มีคนได้เห็ดปวกอยู่เนาะ
วัดกับเขียนสาเปียนี่
เบิ้งดิล่ะครับนี่แบบยาวเลยเด้อและดอกอ้วนด้วยเด้อครับ ตอนแรกเราเก็บมายังเป็นจุ่มๆอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
ดอกยังเป็นหมวกกันน็อกอยู่เลยบ้าเร็วคืออย่างนี้ครับเห็ดปวก โอ้ยออนซอนเด้อยากได้สักสิบดอกนะพี่น้องครับ
พรุ่งนี้จะขึ้นบ่เนาะเนาะ
พรุ่งนี้รอดูครับพี่น้องครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า ก็วันนี้ก็ มีคนได้อยู่ครับเห็ดปวกบ่าวไทยกับสาวเปียกก็เป็นบ้าอยู่พักหนึ่งไปรอหาคือกันครับก็ไม่มีครับที่บ่าวไทยไม่รู้ว่าจะขึ้นพรุ่งนี้หรือเปล่าก็พรุ่งนี้ก็มารอติดตามรับชมครับ เผื่อพรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมีคลิปเห็ดปวกลงให้พ่อแม่พี่น้องดูกันก็ถือว่ามาครับทุกคนพอได้มีคลิปลงให้พ่อแม่อ่าพอได้มีคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเอาละครับทุกคนคลิปผมนี้เก็บมาคลิปของวันที่ยี่สิบนะครับเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมามาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ